สวัสดีครับ Good morning ครับ นี่อุทยานสวรรค์อยู่ข้างล่างนะ แต่ข้างบนเขานั่นน่ะ จะมีจุดชมวิวของนครสวรรค์นู่นพระพุทธรูป พระพุทธรูป แล้วก็นี่วัดนครสวรรค์วัดในตำนานนี่คือตึก หนึ่งกับตึกสองใช่ไหม เราอยู่ตึกที่หนึ่งนะครับ แล้วก็ทางข้างหน้าก็เป็นถนนสวรรค์วิถีเลี้ยวซ้ายไปเข้าเมืองเรื่อยๆเลยนะครับ ทุกคนไปถึงนู่นเมืองใหญ่มาก แต่ถ้าเลี้ยวขวาไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะมีสี่แยกไปสะพาน เดชาติวงศ์ทุกคนนะครับนี่ห้องเดี๋ยวจะไปทานอาหารเช้ากัน ตรงสะพานเดชาติวงศ์ถ้าเกิดเราเลี้ยวขวาตรงนั้นสี่แยกจะมี V Square ไปเซ็นทรัลได้ทุกคน โอ้นอนสบายมากมีทีวีจอแบนนี่ ครบโทษนะฮะสดๆกันเลยเหยียบอะไรจ๊ะ โอเค ที่นอนสบายหลับฝันดีทุกคนจ้ะนี่คือโรงแรม PA City ทุกคน นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะไปทานอาหารเช้ากันมีตู้อะไรให้เรียบร้อยเลยนะฮะ ต้องถ่ายนิดนึงค่ะ บอกให้ชาวโลกรู้นะฮะสดๆกันเลยทุกคนจ๋าไม่ต้องจัดฉากหน้านอนมากนอนสบายจริง ๆ แล้วก็บริการดีมากไปดูอาหารเช้าข้างล่างกันไหม ไปไหมเช้าๆเลยทุกคนอากาศดีมากครับ ไม่ต้องเปิดแอร์นอนสบายๆเลยฮะ นี่ครับทุกคนแต่ใครชอบแอร์ก็เปิดได้นะครับ เปิดประตูหน้าต่างลมธรรมชาติเลยครับทุกคนจ๋าเนี่ยเดินลงไปเนี่ยจากซอยข้างๆโรงแรมก็จะไปอุทยานสวรรค์บึงน้ำสวยแล้วก็เห็นเขา นะฮะ เสียงนก ทุกคน เป็นคลิปสบายๆครับทุกคนครับ เช้าแดดเริ่มมา นี่ครับทุกคนห้อง ด้านหน้านะครับ นี่ เช้าเช้านี้ที่ธานีซิตี้ธานีPA ธานีนะฮะ PA ธานี นครสวรรค์ซิตี้นครสวรรค์ province นี่ครับ เราไปทานเช้ากันทุกคนไป นี่น่าดูมากทุกคนนี่วัดบรนาถ บรนาถบรรพตวัดเขากบพระอารามหลวง หอชมเมืองเรายังไม่ได้ขึ้นนะทุกคนคราวหน้าไม่พลาดแน่นอน บึงบรเพชรวนาอุทยานสวรรค์ วัดจอมคีรีนาคพรตอันนี้ก็นี่ศาลเจ้าแม่ทับทิมเจ้าพ่อเทพารักษ์ นะครับ โอเคเราออกได้แล้ว เอ้ยชั้นไหนชั้นสี่เหรอ <laughs> เราต้องชั้นล่างสิ <laughs> เรายังไม่กด โอเค นี่ค่ะทุกคน มีบริการซักรีดซักผ้านะฮะแล้วก็ชุด อาหารเช้าเลือกได้เลยทุกคน นะครับ นักเดินทางนักท่องเที่ยวมาพักเยอะเนาะ นะครับ อันนี้แผนที่ทุกคน นี่บึงบรเพชร เราอยู่ตรง PA ธานีตรงนี้ PA Press PA View อยู่ตรงนี้ นะครับ อ่ะมาดูบรรยากาศสดๆกันนะครับ นี่เรามีเครื่องซักผ้าอยู่ที่แต่ละชั้นไหมเกือบทุกชั้นนะฮะบริการดีมากเผื่อใครจะซักผ้า แล้วก็ อบรีดเนาะ มีบริการอาหารทุกคนนี่ชั้น3ที่เราพัก ดอกไม้สวยมาก สวยงามค่ะ ทุกคนเราไปดูบรรยากาศกันนะมีอาหารอะไรบ้างไหม น่าทานทั้งนั้นเลยเมื่อกี้เดินดูรอบหนึ่ง นี่จ้าขนมปังครบถ้วนกาแฟนี่ข้าวผัดค่ะทุกคน ข้าวผัด สลัดครบถ้วนผลไม้ นี่เป็นข้าวต้มนะครับ อีกรอบข้าวต้ม เป็นกาแฟทุกคน ลูกค้าเยอะนะครับทุกคน มาพักกันเยอะมากรถสังเกตจากรถนะครับ โอเคเดี๋ยวเราลองทานนะ ที่นี่สำหรับลูกค้าที่พักที่นี่จะมีเป็นแบบบุฟเฟ่เลยทุกคนแต่ถ้าใครจะซื้อเป็นอาหารเซตเซตละ70 บาทนั่นคือสำหรับบุคคลภายนอกได้นะครับทุกคนจ๋า อันนี้กินกันแบบสลัดฮะทุกคนน่าทานมาก